สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมา ทำส้มตำนะครับ เป็นตำซั่วนะครับ ทำด้วยตนเองดูครับว่าเครื่องปรุงมีอะไรบ้างครับ ก่อนอื่นต้องมีครกกระสากก่อนครับ นี่ครับ น้ำปลา ปลาร้าปลาร้าต้มสุกนะครับ ซื้อสำสำเร็จมาครับ จาก ร้านค้าทั่วไป น้ำตาลครับ ผงชูรสผงนัว มะเขือครับ มะเขือเทศพริกครับ นี่ผมเอาขิงมาด้วยครับช่วงนี้ช่วงโควิด เอาขิงมากินด้วย กระเทียมกระเทียม <coughs> เม็ดเล็ก ขนมจีนถั่วฝักยาวครับนี่ครับ เครื่องปรุงมีแค่นี้ครับก็เดี๋ยว ไปดู ขั้นตอนการทำเลยครับนี่ครับอันนี้คือสูตรของผมเองนะครับสูตรแบบ ตำเองกินเองครับ แต่ว่า แซ่บครับแซ่บอีไหลครับ นี่ครับใส่ไปเลยครับ ใส่ไปเลย อ่าใส่กระเทียม ครับ กระเทียม ใส่พริกครับใส่กระเทียมใส่พริก ครับ ใส่พริกเข้าไปครับใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะๆครับ ของผมนี่ ใส่กำลังพอดี ตำซั่ว ตำซั่วครับแต่ใส่หลายเม็ดผมว่าน่าจะแซ่บครับยิ่งผมว่า ถ้าใส่เผ็ดๆมันก็แซ่บครับผม แซ่บนะครับ ยิ่งมาก็ใส่ อ่าผงนัวลงไป อืม ใส่หลายแซ่บหลายครับ ใส่น้อยแซ่บน้อยผงนัวครับ นะครับ นะครับ จากนั้นเราทำการโคกครับโคกลงไป โคกครับผม นี่ครับโขลก โขลก ครับโขลกประมาณนี้ครับ โขลกพริกประมาณนี้ นี่ครับ ถ้ามีดไม่คมก็ใช้ประมาณนี้นะครับ ครับเมื่อกี้เราโขลกพริกเรียบร้อยแล้วนะครับมีใส่ มะเขือเทศครับ มะเขือเทศลงไป
Okay.
มะเขือเทศลงไปครับของผมเอามะเขือเทศใส่สองลูกนะครับ นี่ครับส่วนใหญ่ถ้าผมว่างนะครับผมไม่ติดอะไรผมจะซื้อมาทำเองครับ มาตำนะครับจากนั้นโขลกครับผม โขลกก่อนครับโขลก โขลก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 ถั่ว โขลกถั่วที่เราใส่ครับผมให้พอมันแตกครับ นะครับคุณผู้ชม โขลก โขลกประมาณนี้ครับผม ครับโขลกประมาณนี้ ใส่น้ำปลา หนึ่ง สอง น้ำปลาร้าครับ สอง สาม สี่ ผมใส่สี่สี่ช้อนครับน้ำปลาร้า น้ำตาล ครับน้ำตาล ใครชอบหวานก็ใส่เยอะครับ นี่ครับใส่น้ำตาลไป หนึ่งช้อน
โอ้ย
นั้น
ต้องอย่าใส่น้ำตาลครับปู
ใส่ไปเลยครับ ใส่ไปเลยครับ ใส่ ใส่ไปเลยครับ ใส่ลายแซ่บลายครับ กินเบิร์ดครับมื้อนี้หิวข้าวครับ
โอ้ คุณใส่น้ำตาล ไม่ได้กินได้แล้วลูกเอ้ย เอาเลยนะ
นี่ครับ ออกไปครับค่อยๆโขลกครับ ครับผม ครับ นี่ครับอันนี้สูตรผมเด้อครับ เฮ็ดเองกินเองครับ แต่ว่ารสชาติแซ่บเลยครับพี่น้องนี่ตำซั่วครับ นี่ครับ อืม อืม
คนก็มาอยู่ ไหม
นะครับผู้ชม นี่ครับ เสร็จแล้วครับ ลองซิมเบิ้งครับพี่น้อง ซิมเบิ้งครับ อืม แซ่บครับผม ครับ ครับผม เดี๋ยวมาเทใส่จานครับ
มาเลยหลายข้าวเหนียวเลยมา
อ่านี่ครับคุณผู้ชมเสร็จแล้วครับ ดูหน้าตาครับ แซ่บเลยครับลอง ตำเองครับลองทดสอบตำเองครับผม นี่ครับของผมถ้าไม่ติดงานมีเวลาผมจะซื้อมาตำเองครับนี่คือตำซั่วของผมครับ ง่ายๆครับ รสชาติก็ตามใจปรุงด้วยตนเองได้เลยครับ ยังไงวันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับติดตามช่อง พี เอ็น พี ด้วยครับขอบคุณครับและสวัสดีครับ
ว่าว่าเด้อ สะอาดเด้อ